สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับจอม RBC ทุกคนสำหรับวันนี้เรามีเซลล์ใหม่ทุกคนจะให้เซลล์ใหม่เขารีวิวรถกระบะให้ทุกคนดูเลยผมบอกเลยนะครับว่ารถทุกคันผ่อนไปแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะเริ่มต้นจากพี่คนแรกเลยอ้าวเซลล์พี่ตีนี่แล้วพี่ตีเขารีวิวรถนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมเซลตีราชพฤกษ์พีคาเซ็นเตอร์ครับผม วันนี้ผมแนะนำนะครับ Toyota Revo ครับ Mid ครับ ตัว Mid Z Edition นะครับ ปี 2021 สีขาวตัวนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะ ผมบอกก่อนเลยว่า 3 คันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทนะ รีบติดต่อเข้ามาแล้วครับผมพาดู Revo ก่อนนี่ ตัว 2021 สีขาวนะครับผม นี่คือตัวเตี้ยสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สวยแค่ไหนสำหรับรถปี 21 นะครับ นี่ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ สภาพนี่คือแบบเอี่ยมเลยครับพวงมาลัย multifunction ตัวนี้ไมล์ 15,000นะ หน้าจอเป็นโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ปรับเป็น Tiptronic ได้นะ เดี๋ยวดูในส่วนของตัว cab นะครับ นี่มีถาดรองเบาะหนังยังใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะ นี่อันนี้พนักพิงข้างหลังนี่สวยๆแบบนี้เลยเป็นหนังเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูคันที่สองนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max ครับผม 1.9 นะครับ ปี 2020 นะครับ คันนี้คือจัดทรงมาแล้วนะ ทำท่อจัดทรงลงล้อมาอย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็น cab นะสเปค cab สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้หล่อแน่นอน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ นี่ว้าว เป็นไงนี่ ตัวนี้ข้างในเป็นเบาะผ้านะครับ นี่ใหม่ ๆ แบบนี้ปีกยังดีอยู่นะครับ ไม่ล้มนะครับ วิทยุอันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ เป็น Android นี่แบบนี้เลยครับ ตัวนี้สภาพไมล์ 40,000นะครับ เดี๋ยวดูส่วนของด้าน cab ด้านหลัง นี่เบาะหนัง แบบนี้เลยครับ ใหม่ๆ ไม่ขาดไม่ปะนะ เป็นปี 2020 แท้ สวยๆ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งครับ
เอาละครับพบกับคันที่ 3 นะครับ ก็คือเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับ ตัวนี้ปี 2021 ไมล์เพียงแค่ 20,000 เช่นกันนะผม ต้องบอกเลยว่าสีเนี้ยสีเดิมๆ มาจากโรงงานเลยนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับว่า 3 คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 6,000 เท่านั้นเองนะครับสภาพข้างหน้าเดิมๆ ไฟ LED สภาพนี้เลยนะครับ ลองดูภายในกันดีกว่าครับว่าภายในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับผม เรียกได้ว่าภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำเลยนะครับ เบาะหนังและเบาะผ้าข้างตัวของคอนโซลข้างหน้าตรงนี้จะเป็นของเบาะผ้านะครับ ส่วนในโครงข้างหลังเนี่ยจะเป็นเบาะหนัง เรียกได้ว่าการดูแลการรักษายังใหม่กริบอยู่เลยนะครับ สภาพภายในเดิมๆครับผมตัวของจอ LED Touch Screen แล้วก็แถมมาให้เลยนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าการดูแลของเรานะครับ ดีเยี่ยมเลย อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวของเราเนี่ยเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบออโต้ขับง่ายขับสบายครับผม รถของเราเนี่ยได้รับการการันตีครับไม่ชนไม่จมไมล์แท้ไมล์เพียงแค่ 28,000 เท่านั้นเองนะครับผม หากใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ PC Car Center ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะครับผม ยังไง 3 คันนี้ฝากไว้ในดวงใจครับผ่อนเพียงแค่ 6,000 เท่านั้นเอง